บอกว่าพระพุทธเจ้าเกิดประเทศไทยเกิดที่โน่นที่นี่ถามว่าเอาหลักฐานอะไรเอาหลักฐานจากไหน เอาหลักฐานจิปาถะเลยวิ่งหาหลักฐานทั่วโลกแต่ไม่เอาหลักฐานคือคำจากปากพระพุทธเจ้า นะ นั้นหลักฐานที่สำคัญที่สุดอันเดียวคือพระพุทธเจ้าพูดออกจากปากอะไรนั่นคือมาตรฐาน เพราะคนคนเดียวที่พูดแล้วไม่ผิดคือพระพุทธเจ้าท่านประกาศเลยท่านเป็นคนเดียวที่พูดไม่ผิดอยู่คนเดียวในโลกพูดสอดรับไม่ขัดแย้งกันกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวคำเดียวก็ผิดไม่ได้ ดังนั้นคำพระพุทธเจ้าไม่มีใครในโลกติเตียนได้แม้แต่คำเดียว แต่คำสาวกไม่ใช่นะ ดังนั้นพระเจ้าจึงชี้ว่าทำไมจะต้องมาศึกษาคำของตถาคตคือพุทธวจนะ นะ และคำว่าพุทธวจนะเนี่ยเป็นคำที่พระเจ้าท่านตรัสเอง ท่านบอกว่าอนุชานามิภิกขเวสักกายนิรุตติยาพุทธวจนังปริยาปุนิตุนติ เราอนุญาตให้ภิกขุทั้งหลายเนี่ยเล่าเรียนพุทธวจนะ ตามสำเนียงของตนของตน นะ หรือตามภาษาเดิม ดังนั้นพระศาสดาให้ภิกขุทั้งหลายเล่าเรียนพุทธวจนะพุทธะคือชื่อของพระพุทธเจ้าวจนะคือคำพูดคำพูดที่ออกจากปากของพุทธะเข้าใจไหมนี่เป็นอย่างนี้